มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อมากินหอยนางรมเด้อมื้อนี้ หอยนางรมสองหน่วย นี่นี่นี่โอ้สิมากินให้เบิ่งเนาะ แซ่บแซ่บกินมาหลายหน่วยแล้ว จนอิ่ม กุ้งสดทั้งกั้งทั้งกุ้งทั้งปูหัวหอย กระปูก็สองโตสามโตกุ้งก็กินเป็นโลสองโล
กินได้ไดวะ
โอ้ สะใจเลยครับมื้อนี้นะ กินหอยกินยังได้กินอะไร โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บอืมยำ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 แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีแซ่บเลย อืมหลายๆคนก็ตั้งใจกินเนาะมื้อนี้ตั้งใจกินตั้งใจกินโอ้ยกินมามาสะใจเลยมื้อนี้นะมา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  มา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 โอ้ยกินสะใจอะไร มันเกรงใจไปกินแต่บ่ายโมงฮอดหกโมงโคตรกิน กินคักกินแน่กินแซ่บกินนัว กินหลายเต็มท้องเลย พากันกินแล้วก็โอ้ยเจ็บท้องบาดโอ้ยมามามาเด้อ